ยทุกคนจาก Pearl at Hua Hin เราเดินลงมาตรงนี้นะ เดินลงมาเนี่ยค่ะ เห็นแบบโอ้โหคนมีความสุขจับปูลมกันเล่นบอลชายหาดกันแล้วก็ฝูงปลาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือหัวหินทุกคนแล้วก็มีผู้ชายแบบนี้ค่ะ ผู้ชายเล่นน้ำกันทุกคนนี่ ดูสินี่ นี่ค่ะ
ไม่ต้องลงลูกเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนที่นู่นเลยก็ได้ลูกหนู
เนี่ยทุกคนเห็นไหมมาพักที่ Pearl at Hua Hin เดินมาแป๊บเดียวถึงทะเลเลยทุกคนเนี่ยคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลดูสิทุกคน นี่ ทะเลเขาจะแบบทรายสะอาดมากเขาจึงบอกว่าทะเลที่หัวหินชายหาดจะสวยมากทุกคน อุ้ยมีหมาด้วยทุกคนเอ้ยเมื่อกี้หมามันว่ายน้ำนี่นี่นี่ไปตามดูหมาว่ายน้ำกัน พันธุ์อะไรครับ ฮอกกี้ ว่ายน้ำเก่งเหรอลูก เก่งมากเลย
ว่ายไม่ยอมเลิกแต่หน้าตาดูเฉยๆ
เก่งมาก อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
จะ3 ขวบแล้วค่ะ
กี่ผู้หญิงเพศหญิงเพศชายผู้หญิงโอ้เป็นนักว่ายน้ำหญิงน่ารักมากเลยอ่ะ มาเที่ยวหรือว่าอยู่ที่นี่อยู่แล้วคะ
เที่ยวค่ะ
อ๋อเหรอคะมาเที่ยวบ่อยไหมฮะ
ไม่ค่ะนาน
อ๋อ สวยมากเลย เนี่ย หันมาด้วยกันหรือเปล่าฮะตัวนั้น ดำน้ำไหมครับ น่ารักมากเลย เมื่อกี้เขาว่ายเองหรือว่าเราฝึกเขา
เขาไปว่ายน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอฮะเฉพาะพันธุ์นี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่ค่ะส่วนมากเขาก็
อ๋อ แล้วพันธุ์นี้หางจะสั้นอย่างนี้เหรอฮะ
เขาตัด พอเกิดมาแล้วก็ตัดเลย
เฉพาะพันธุ์นี้เลย
เขาฮิตกัน
แล้วแต่ อ๋อเหรอครับ น่ารักจัง เป็นนักว่ายน้ำสาวแสนสวยนะลูก นี่ค่ะหัวหินทุกคน อู้ทุกคนเราเดินข้ามตรงนี้ไม่ได้อ่ะ เล่นกันเหรอลูก เขาจะทำอะไรกันจะจีบกันเหรอ อ๋อเขาจะจีบกัน อุ้ยเหยียบน้ำเปื้อนรองเท้าแล้วทุกคนลุก นี่ค่ะทุกคน ทรายสะอาดละเอียดมากเลย นี่ค่ะทุกคน ผู้ชาย กับทะเลทุกคน อุ้ยตัวนี้ยอมซะที่ไหนทุกคนดูสิ ว่ายน้ำคาบไม้ทุกคน เก่งจัง นี่นะฮะ Hua Hin ทุกคน ฉะนั้นเนี่ยใครจะไปพระราชวังไกลกังวลก็วางแผนมาพักที่ Pearl at Hua Hin ก็ 4 กิโลโดยประมาณ แล้วก็ไปอุทยานราชภัฏก็ประมาณ 7 กิโลทุกคนนะฮะ เมืองสับปะรดหวาน เมืองมะพร้าวคุณภาพนะฮะ Delectable Coconut and Delightful Pineapples นะครับ นี่รสมากๆ วิวกำลังตกดินนะฮะ วันนี้อาจจะแดดอาจจะแบบว่า หน้าฝนไงปลายฝนต้นหนาวทะเลก็จะแบบนี้ ดูคลื่นสิทุกคน อ้ายดูเรือสปีดโบ๊ททุกคน ตื่นเต้น adventurous มากๆ นี่ค่ะม้าทุกคน อันนี้ม้าหรือว่าลากันแน่ทุกคน ตัวเล็กหน่อยนะทุกคนจ๋านี่ นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย จริงๆ พระราชวังไกลกังวลก็จะเปิด 8 โมงถึง 4 โมงใช่ไหม4 โมงนะฮะ แต่ถ้าตอนนี้ชะอำเนี่ยใครไปแถวชะอำก็จะพระที่นั่งราชนิเวศมฤคทายวันเขาบอกยังปิดอยู่นะทุกคนฉะนั้นมาเที่ยวที่ประจวบแทนก็ได้นะฮะเมืองสามอ่าวทุกคนนี่ฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมแล้ว เพราะว่าจะได้ไป โพสต์ให้โลกรู้ว่า ตอนนี้เรามาถึง Hua Hin แล้วเราอยู่ที่ Pearl at Hua Hin เมืองแบบ City of Pure Gold ก็คือเมืองแห่งทองเนื้อเก้า เดี๋ยวเรามาพูดกันว่าทำไมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขาถึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งทองเนื้อเก้าทุกคนเขานะฮะเขาจะมีแบบคุณภาพของทองเขาบอกอำเภอบางสะพาน ซึ่งเป็นอำเภอร่อนเขาเรียกว่าตำบลร่อนทองเขาจะมีทองเนื้อเก้าทองนพคุณอุ้ยตบกันใหญ่เลยทุกคนดูสิ นี่นะเขาเล่นกีฬากันทุกคน นี่ฮะทุกคน เหมือนเป็นสายน้ำ ไปกลับโรงแรมกันทุกคนเดี๋ยวฝนอาจจะตกเดี๋ยวจะมืดแล้วทุกคนเมมเต็มพอดีเลยมันจะตัดแล้ว ช่องนี้เป็นช่องเรียบง่าย ทุกคนฝากบอกต่อสิ่งดีๆกันนะครับ เราอยู่ที่ Pearl at Hua Hin นะครับ เดี๋ยวเราจะ เนี่ยฮะเรามาเก็บบรรยากาศกันวันต่อวันนะครับคนจ๋า ทุกคนมีติดมันด้วยทุกคนเราเพิ่งไปกินติดมันที่กรุงเทพกันมานะครับทุกคนอ่ะเราจะกลับโรงแรมแล้วนะฮะอยากแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆโรงแรมเลิศๆนะฮะช่องนี้เท่านั้นกินดีแล้วก็เจอสิ่งดีๆเราก็จะบอกกันนะฮะทุกคนเราจะไม่เก็บเอาไว้จ้ะสำหรับช่องนี้ อ่ะมันจะตัดแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับ นี่ฮะทางเข้าโรงแรม Hua Hin นะฮะตอนเช้าจะมีตักบาตรตรง